ายงาน เอฟ ซี ทราบ มีใจโมทนากับพวกเรามานี้มา ทำไมตรงนี้มันห่างกันล่ะใจมันว่าง มันว่างอ้าวอ้าว อ้าวกล้องไปทุกมุมมุมทิศเหนือทิศตะวันตกทิศตะวันออกไป จับไปหลายภาพ จับไปหลายภาพลูกมา จับไปหลายภาพภาพทางซ้ายทางขวา ให้ เอฟ ซี ทราบบุญกุศลนั่นแหละจะมา ไม่ต้องบังคับใครหรอกคนมีบุญนั้นจะรู้เอง คนมีบุญนั้นจะติดต่อติดต่อเองคนมีบุญนั้นจะไลฟ์ต่อ คนมีบุญจะแชร์ต่อ พร้อมไหมนะ สาธุอนุโมทนาพร้อมกันสา สาธุ สาธุอนุโมทามิ อ่า เป็นของพวกเราแล้ว ปีนี้เราก็จะจัดบวชอุปสมบทหมู่วันที่สิบหก สิบเจ็ดกรกฎาคมถ้าโควิดไม่มาไม่มีนะ วันนั้นแหละ จะยกเสาอโศก ขึ้นเสาอโศกด้วยวันนั้น แต่ว่า เผื่อเผื่อโควิดมันมันซานะเผื่อเอาไว้ไว้ก่อน ไว้ก่อน
ตามติดชีวิตอุ้มบุญ
ฟังจังหนึ่งนะกลับบ้านลูกไปให้บุญกุศลเด้อเป็นช้างที่ด
มามาค่ะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญด้วยค่ะเด้
ี ให้เป็นทรัพย์สมบัติที่ดีทรัพย์สมบัติที่บุญกุศลจัดสรรให้ อย่าแข็งอย่าด้านอย่ารั้งอย่า
อ สวัสดี สวัสดีนะคะ
อ่อนแอแข็งแรง เลี้ยงลูกเลี้ยงช้างช้างก็ออกลูกออกหลาน เป็นช้างพังก็ออกลูกออกหลาน
ไปหมูเขากลับแล้ว
ว่านอนสอนง่ายเป็นสัตว์ที่ดีเลี้ยงง่ายโตง่ายโตไวโตคืนเป็นเกียรติเป็นประวัติของครอบครัววงตระกูล
พี่บัวกลับแล้ว จะเมื่อบ้านแล้วค่ะจะกลับบ้านแล้วค่ะนี่
เป็นเกียรติประวัติของตนเองยกฐานะของตนเองยกฐานะของผู้เลี้ยงยกฐานะของครอบครัวให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นลูกหลานไป เอาไปปลูกไปลูกหลานไป
ค่ะมามาค่ะเป็นกำลังใจให้สาวอุ้มเด้
กลับบ้านทุกคนไป ทำอย่างนี้ทุกปีนะ
อลูกสาวยังเพิ่ม ไปไป
เข้าพรรษาจะได้มาอีก มาทุกปีเขาจะตามเองตามพวกเราเองแหละ เขาจะถามว่าพรุ่งนี้มีงานอะไรบ้างสิบหกสิบเจ็ดจะจัดบวชอุปสมบทหมู่ ถ้าโควิดไม่มานะ จะจัดให้เพราะตอนนี้ก็มี
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านเด้อที่เข้ามา
คนถามมาบ้างแล้ว
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ <laughs> จับมือบ้านแล้วค่ะนี่กลับบ้านนะคะ
วันที่ไหนมา
เกือบเจ้าอยู่สาย
อ่าอ่าเออ อย่าดื้ออย่าด้านลูกหลานเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเกือบก่อนแป๊บเกือบก่อน
เป็นทางที่ดี
มือเขาไปเมื่อแล้ว
ที่ให้กับพ่อแม่
โอ้ยพอลืมเกือบ ถอดรองเท้านะคะ เดินเวียนเทียนก็เลยถอดรองเท้า
ก็ให้แล้ว
หลงเกือบแป๊บเกือบก่อน
ดีและทำแต่รู้ อย่าไปโพสอย่าไปโพสขายเด้อเขาจะตำหนิเรา มีคนหนึ่งว่าใครไปโพสขาย แต่เขาเจตนาไปโพสต์ขายพวกเขาไม่เข้าใจว่าโพสต์ขายก็ซื้อจะเองเลี้ยงไว้เองหรือเปล่าหรือว่า หรือว่าถ้าช้างต้องหมดอายุแกแกก็ไม่อยากจะเลี้ยงแล้วจะขายทิ้ง หมด เลี้ยงไม่ได้ตอนทำประโยชน์ได้ก็เลี้ยงดูแลผู้ใหญ่ดู
<laughs> พ่อลืมรองเท้านะคะ กลับไปเอารองเท้าอยู่เด้อ
หลวงพ่อก็ไม่เข้าใจ
นี
คนโพสต์พูดไปอย่างนั้น
่
คิดอย่างไรพูดอย่างนั้น
เฮ้ย <laughs> เวียนเทียนก็เลยถอดรองเท้านะคะ
ตามภาษาหลวงพ่ออยู่เด้อ
ดีนะไม่ลืมลูกสาว สวัสดีค่ะ คุณนุจรี แมนแมนค่ะ ดีแล้วบ่ลืมลูกสาวนี่ <laughs> พ่ออู๊ดลืมเกิบ ลืมเกิบนะคะ อะไรยะ <laughs> สาวไข่ย้อยนะคะ ผ้าหลุดแล้วจะถอดชุดแล้วสาวอุ้ม พี่ไข่ย้อยนะคะ เจ้าคือสบายคือยางเถอะเมื่อยเถอะย่ำมากข่อยเล่นจนมาข่อยยันบ่ท่านมู <laughs>
ตัวอะไรนะแต่งตัวชุดว่ายน้ำ
ไปแล้ว เดินไม่ทันหนุ่มเลยค่ะ วันนี้ <laughs> พอเริ่มเกิบค่ะ พอเริ่มเกิบ เฮ้ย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 อย่าเฝ้าไหลอย่าเฝ้าไหล อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจเย็นใจเย็น รีบมากเลยนะคะ กลัวไม่ทันเพื่อน ยามมากข่อยกะแล่น ยามไปกะสิแล่นอีกข่อยกะสิบ่เมื่อยตี อย่าเฝ้าหลายใจเย็นเย็น แม่เดินตามไม่ทันนะคะ
เห็นไอ้เห็นนี่ปะ เห็นมีนี่ตัวน้อยไหม
<laughs> ถาแน่ถาแน่ เมื่อยเฮียแตกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็ดีใจเนาะได้บุญเก็บสิมาบ่ทันค่ะ เฝ้าแห้ง น้ำกำลังบ่หล่นนี่ลูกสาวอาบน้ำกับบ่หล่น <laughs> เกือบจะไม่ทันเพื่อนนะคะ สาวอุ้ม สาวคนงามเกียบสิบ่ทันหมู่ เกียบเพื่อนสิเวียนเทียนก่อน โชคดีมานะคะ ได้สามรอบเหมือนกันค่ะ โอ้เพื่อนบ้านเยอะมากเลยมีตังข่อย ไปทางใดเนาะ สาวมีตังไปไหนเนาะสาวมีตัง เห็นลูกสาวข่อยบ่อยู่ทางผุ่นมีตัง ไม่รู้นะคะว่าเห็นหรือเปล่า หายมิดซีรีเลย บ่ถามแม่เลย ไปแล้วเนาะมีตัง แต่มาในเขาบ่ล่ะ โอ้ยผุ่นพี่น้องเลยอยู่ทางหน้าผุ่น
ซอยนี่หมาหลายเด้อเด้อ
<laughs>
จักเฮาหยังยันซื้อมือก็จักโทรศัพท์อยู่
เออ หมาหลายแห้ง นี่มีตังเราก็ มาก่อนค่ะ มาก่อนมีตัง เฝ้าแห้ง มามามา โอ้ยเมื่อย นี่ตังมากับเพื่อนบัวตูมบัวลอย
วิ่งตามผู้บ่าวนะคะ
โอ้ยหมากะหลายคน <laughs> เมื่อยเมื่อย
เกือบนะใครนี้น่ะ
แมนค่ะเมื่อย ขามากะแลน ขาไปกะแลนในก้นลูกสาว <laughs> เจ้าว่าผู้ใดขาเหียนเจ้าว่าแม่คือลูกสาวขาเหียนได้แลนในก้น คุณนายมาก่อนนะคะ แม่นึกว่าคุณนายยังไม่มา คุณนายมาก่อนแล้วคุณ สำรวจพื้นที่ไว้รอสาวอุ้ม ปลอดภัยบ่ ทางสิมา นี่ <laughs> มีตังต้องผูกมิตรไว้นะคะ ไปที่ไหนก็ผูกมิตร นี่สามีตัง ตังเอ้ย ตัง ไปแล้ว <laughs> รีบไปทำความสะอาดนะคะค่ำแล้ว น้องไอ้กับน้องป้าย ให้เก็บขยะถาใส่รถเข็นถา เดี๋ยวเสียไปถิ่ม วันนี้ไปหาเห็ด มากินแกงเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ด ก็ได้หลายอยู่ค่ะ พ่อได้กินอยู่ แต่ก็มีแต่รุ่นอาวุโสนะคะ รุ่นตวดว่าสิไล่ให้เบิ่งไล่ได้ข้าวเดียว ภาพกระแตก เพราะว่าอยู่ในที่อับเนาะค่ะเนาะ ม้วนม้วนเมื่อตาหาเห็ดอยู่เลยลืม ได้กระตาหนึงนี่แหละค่ะ เอากระตาไปก็ได้กระตามา ดอกแข็งๆก็มีค่ะ โอ้ยแกง แกงใส่ใบมะขามอ่อนเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเม็ด แถวบ้านเพื่อนเอิ้นเห็ดผึ่ง แต่ภาษาไทยเขาเรียกเห็ดตับเต่า ดอกจุ๋มๆก็มีค่ะ พ่อได้กินอยู่ค่ะ มวนหลายมื้อนี้ ไปสามเทียสี่เทียละพี่น้องกำลังได้กิน <laughs> ถ้าแม่นไปเมื่อวานสิพอดีเมื่อวานผัดยาก นั่นนั่น เมื่อวานก็ไปตัดหญ้าให้ลูกสาวเนาะค่ะ ไปบ้าน ไป ไปทางบ้านก็ไปตัดหญ้ามาให้ลูกสาว เห็ดตับเต่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เฮ้ยบ่แมน บ่แมนอันนี้หมดละติ <laughs> ดอกบานก็มีดอกตูมก็มีค่ะ อีกเครื่องนะคะ เครื่องนี้เครื่องนั้นเหลืออยู่สองเปอร์เซ็นต์ เครื่องหนึ่ง ไล่ตอนไล่ช่องอุ้มบุญนะคะ เหลืออยู่สองเปอร์เซ็นต์ไป เอาเครื่อง โอ้ยแม่เมื่อย เบาหวานสิขึ้นนะ หอบเลยพี่น้อง <laughs> ทั้งยางทั้งแลน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจเย็นๆ ไปแล้วคุณนายโอ้คุณนายวันนี้มาพร้อมกันนะคะ ขาไปก็ไปด้วยกันขามาก็มาด้วยกัน สาวคนงาม นี่ โยกย้ายสายสะโพก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเห็ดพี่น้องก็พ่อได้กินอยู่ค่ะ เมื่อย เบาหวานขึ้นค่อย บ่แม่นเจ้าความดันขึ้นละติ
ได้ทีมชาติเลยเด้อ
นักกีฬาทีมชาติ ผู้ใดล่ะนั่น ฮะ
ผมพี่ตะวันมาเอาน้องตะวันมา
โอ้น้องตะวันนะคะเดินเที่ยว แวะแวะบ้านสาวอุ้ม แม่ค่ายมีเบ็ดสำรองไหมไม่มีนะคะ <laughs> ว่าเคยซื้อจ้าเทีย โอ้คือกันนี่ถ้าเสียบแบตเอาค่ะพี่น้อง หมูเขาใส่อยู่แต่ว่าแม่ขายบ่มีบ่ได้ซื้อจักเทีย มีแต่หมดก็คือ หมดกับหมดเลยค่ะมีแต่มาล่อถาชาร์จเอา
มาพี่อันน้องตะวันมา
น้องตะวันแวะมาบ้านนะคะ ผู้บ่าวตะวันมาหาสาวอุ้มใช่ค่ะ พอดี ควันคงจะพามาเดินเล่นออกกำลังกายเนาะ ผู้เบา อุ้ยง่ายง่ายไงพี่น้อง ถอดแล้วนะคะสาวอุ้มถอดชุดแล้ว ออกเด้อตังตัง <laughs> ยันบ่ละ สิไปยังนั่นมาพี่ เอาน้ำเอาน้ำนี่ โหตัวซ้ำกันเลยค่ะ ซ้ำกันแล้ว แต่จะไม่หนาเท่าสาวอุ้มนะคะ หุ่น ไปเอาน้องมาพี่เอาน้องมาพี่ เบียดกันอยู่ น้องตะวันออกเดินหาเล่น
โอ้มันทิ้งขยะ
ฮะ ไปไปเอาอุ้ยย่างในก้นกันเลยเอากินน้ำ
ย่างเล่นไปยัง
แพ้นะแพ้นะเจ้า
ยังเอามา มาผู้เดียวครับ
คือบอกว่าทาย
เจ้าสิไปหยังนั่น
โอ้เพราะว่าสิไปแกงเห็ดอยู่บ้านเขา
แกงอยู่บ้านใดเอ๊ะ
โอ้โหลืมหมด แกงเห็ดเห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่ง
เฮ็ดยังล่ะไป
เฮ็ดเพิงรุ่นอาวุโส
วัน เก็บ
เออ
เก็บมา
เฮ็ดข่อยแห้งตะเนาอยู่
ถือถือเอาถือเอาตะกร้าน่ะ
เก็บ
ถือตะกร้าเอา
เก็บได้บ่เก็บเบิ้งเก็บเบิ้ง
มาเก็บ
หอบหอบ
เก็บ
หอบเอา เก็บอุ้ยงานใหญ่เลยล่ะ หน้าออกงามใช่เนาะ
เก็บมาคุณ
น้องตะวัน เจ้าอย่าว่างเด้อเจ้าอย่าว่างเด้อเฮ็ดข่อยสิเฮ็ดข่อยสิเน่า
ต้องซีบ ต้องซีบ ปาดไม่ไงไปเก็บมาจังเลย
ได้เยอะ รุ่นเฒ่าแน่แล้ว <laughs> แต่แม่นมาไปเมื่อวานจะพอดีค่ะ เอาไว้นั่นละเออพ่อใหญ่อุ่น
มา
ไปเล่นไส้บุญไปมัน
อืม เพิ่นยังหาเลาะซื้อๆออกกำลังกาย
มา
นี่สาวอุ้มอาบน้ำ
ไป ไป จับมา ไปแล้วไปแล้ว ครับไปแล้วครับ
มา
ออกออกออก
เฮ้ยเฮ้ย
ยังดอก
มาพี่มา
เมื่อยเมื่อยใส่พลังงานหลาย
มามาอาบน้ำมาโอ้ยเล่นไส้ก่อน
รถหุ่นแน่ ลงทุ่งแล้วเตี้ยหมดแล้ว
<laughs> ไปทำไมไปน้ำผู้เบาอาบน้ำอยู่ ไปแล้วพ่ออุด
หน้าไว้แน่
ผู้เบามาหานะคะ กินแล้วนะคะบุกไปซ้ายมาออกมา คอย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  เออเอาไป เอาเอา
มา ถอยมา มาเร็ว
มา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 เด้อมาเด้อพี่ไปอยู่พี่ออกมาไปมุดหายอย่างอยู่นั่น โอ้ย ไปผุนไปผุน สิไปใส่ หาพ่ออุดไป
มา เด้อมาเด้อมาเด้อ เด้อมาเด้อเด้อ
ใส่ใต้
เด้อเด้อ แต่แล้วกินน่ะมาแล้วกินไหม เฮ้ย นั่นกินกันน่ะเออนั่นน่ะ เดี๋ยวนั่งมาทายวะ น้องปอบ ไปมึงเอาโทรศัพท์มึงโทรปอบ เฮ้ยยัง
ศูนย์แปดศูนย์ จำได้แต่เบอร์เมียผู้เดียว
อืม
ไปแล้วคุณ ผู้เบามาเล่นน้ำเป็นยังแกงยางนี้
ศูนย์หยังศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์
มาเด้อมาเด้อ
เอา
อุ้ม
หนึ่งหกสี่ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง
มามามาแล้ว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 
เออผู้บ่าวยังรอได้นี่มาหานี่
ผู้เบามาหาหอดบ้าน
ฮัลโหลอยู่ไหน เออมาหาในครับภายในอุด ถ่ายคลิปนะอุดมาถ่าย ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เออ
ใช่ค่ะน้องตะวันมาหา
น้อย เดี๋ยวไปพุ่น
บ่หูอยู่
นะหอบงาไปให้แม่นะ
ไปทางไหนนั่นมามามาพี่น่ะผู้เบาอยู่พี่ น้องตะวันงายาวนะคะ ใช่ค่ะ งาใหญ่น้ำค่ะทั้งทั้งใหญ่ทั้งยาว
เกี่ยวหยามันไม่ใช่นี่
ฮะ เกี่ยวมาแตะอันนั้นทั้งชุมพล
โอ้อาหารห้าหมูเลยตัวนี้
มีสุยาง
ดีแล้วนี่กินดีนี่สองต้นต้นยังนั่นนี่
เอาเลยเอาเลยกินเลย
บอต้นนี้ยังนะพ่อใหญ่นี่
ผมพี่
มันอยู่น้ำมูลนะ
เออครับพี่
ต้นสลายน้ำมันต้น
ไปแล้วไปแล้ว
ต้นตาพี่ ต้นคำพี่ แต่จะไปไกลสร้างสวัสดิ์เด้อ
เป็นนางดอก แต่ว่ามันมักแต่คนให้
ติดพี่ไป เบิ่ง เบิ่งพี่เขาสิไปก็ไปนะคนเขาผุนไปแล้ว เอา แม่ฟ้าใสจะเตรียมเข้าคอกแล้วค่ะเตรียมนอนแล้วค่ะ โอ้ย มาแลนลบไปลบมาอยู่แท้
ดินทรายนี่พ่อเอาเนาะไม่ไง
ฮะ
ดินทรายนี่นะ
เออ
เอาไว้เพื่อนรถมันเอาไว้ถมน้ำฝน
ไปแล้วสิไปใส่ ฮะ
ไปหลายกันนะ
สิไปใส่
ไปพุ่นนะ
โอ้สิไปหยังเห็นพี่ป้ายค่ะเร่งไปแล้วพุ่น อาบน้ำแล้วนะคะอาบน้ำแล้ว เออ ไปแล้วค่ะพี่น้อง เห็นพี่ป้าย อ่ะเด้อมาเด้อ เรามีหมองอยู่อยู่ ย่างลบไปลบมาอยู่ ฮะ
พูด ต้องผูกทางไว้ ไม่เอาตามไป
มันย่างตามไป เออ โอ้ย เอาผูกติดกันไว้ว่ะ ไปทางใดก็ไปนำ อุ้มเอาไปหยังอยากไปนำก็ให้อุ้ม <laughs> บอกพ่อวุฒิมามาจับสาวอุ้มไว้นะคะ <laughs> อยากน้ำกุ่นเขาผุน <laughs>
อุ้มบุญไปใส่มา
สั่งบุญสั่งกุศลอยู่วัดมาเวียนเทียน
แต่ว่ามาจากไหนมาจากไหนเดินไม่ได้มากินของเขาเนี่ย
เวียนเทียนมา
สายตาก็ข้าที่มีโชคเนาะ
ไปแล้วไปอีกแล้วนะคะ โอ้ยนำไปนำพี่ไปสิไปเก็บขยะซอยพี่ไป บ่ได้สนใจผู้บ่าวเลย เออตังเอ้ยลบไปลบมัน แม่นบ่สิไปทางใดล่ะสิไปขึ้นรถ <laughs> อุ้ย โอ้มโอ้ยโอ้ย รถข่อย ลงมา <laughs> สิไปไสสิไปไส ฮะ โอ้ย รถสีห้างเอาลงทำไมเจ้าเจ้าเจ้า
ไหลนี่แม่มันสิไหล
บ่ไหลดอกล้อมันอันนั้นอยู่ ลงลงลงรถสิพัง ข้างหน้าแห้งตะผู
โอ้ย
สิบ่มีรถเข็นหญ้าเด้อ
ที่ไปเที่ยวไหน
<laughs>
เขาบอกให้เที่ยวกันแล้วตะวันแตกตะวันดับเขาก็บ่ให้มีแล้วลงมา
มักแห้งมักแห้งรถนี่ ลงมาลงมา เออลงได้บ่เท่านี้ล่ะเจ้าเสร็จแล้ว เอาเออ บ่กล้าลงแล้วเท่านี้เออเอา เออ
มา
เอ้ย
มามา
อุ้มลงเด้ออุ้มลงเด้อผู้ใดสิมาอุ้มลงเท่านี้ ตายเลยลูก <laughs> พังแท้ละค่ะรถนี่ <laughs> บ่ยั่งดอกพี่น้องเอ้ย รถแห่งตาห่าง
ลงมา ไปกับพี่ไปไป
<laughs>
ไป โอ้ยบ่ไหวลูกสาวนี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อ ออกแน่ๆแปดสี่ศูนย์ <laughs> โอ้ย มักแห้งค่ะ รถแล่นขึ้นแล่นลงอยู่ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ